ไม่มีใครทำร้ายใครนอกจากตนเองนะเนี่ย ให้กำลังใจค่ะ ขออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ ล้มแล้วลุกขึ้นสู้ใหม่ สวัสดีค่ะ ไปต่อกันที่คนมีประเด็นชาวราศีสิงห์ธาตุไฟนะคะ วันที่ 1-15 มีนาคม ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนติดตาม ยังเป็นกำลังใจให้กันอยู่นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์และติดตามกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลย เรื่องราวภาพรวมของชาวราศีสิงห์ธาตุไฟ คนมีประเด็น คนมีสถานะไม่ชัดเจนนะก็ตนเองไม่ชัดเจนนะ เริ่มที่ใครก็เริ่มที่ตนเองนะคะ ทำอะไรต้องเปิดเผยนะคะ ไม่ว่าในเรื่อง การงานการเงินความรักนะอยู่ในเขตคอมฟอร์ตโซนนะคะ ต้องเปิดเผยค่ะ อันนี้ ทำอะไรก็ติดขัดนะคะ ไม่ว่าทั้ง เรื่องคู่และการเงินและการงาน นะ ก็ การเงินนะคะไปเกี่ยวข้องกับการเงิน การเงินตัวเองนะคะลาภผลก็ไปเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วน นะ ไม่ค่อยมีโชคลาภนะคะ เงินต้องหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะถึงจะพอลุ้นอันนี้ก็ไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม ที่มีฐานะ มั่นคงแล้ว ต่อเนื่องต่อไปของตนเอง นะหุ้นส่วนนั้นฐานะมั่นคงตนเองเข้าไปเกี่ยวข้อง การลงทุนการงานร่วมกันกับการค้า มีความคิดที่เริ่มนะคะลาภผลเนี่ยการเงินเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วน การหมุนเงินนะคะ ไปยืมเงินเขา นะ ส่วนมากแล้วไปยืมเงินเขามากกว่าเขาจะมายืมนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับ หุ้นส่วน ที่มีการเงินมั่นคงแล้วตนเองก็คิดริเริ่ม การ หาการเงินรายได้ก็เริ่มจากประสบการณ์ การลงทุนค้าขายนี้ มันนิ่งนะคะ วันที่ 7 เดือน 7 นะคะ จึงจะปล่อยวางได้ แล้วก็เริ่ม ติดต่อ มีความสุขรุ่งเรืองนะถ้า การลงทุนนี้ ถ้าเป็นลูกจ้างบริวารอยู่ ก็จะ ได้มีการงานใหม่ๆเข้ามาค่ะ ตอนนี้นิ่งนะคะ มันนิ่งเพราะว่าเฉยนะ อยู่ในเขตคอมฟอร์ตโซนนะคะ ความรักนี่ก็ อกหักผิดหวังสูญเสียนะคะ ยังอยู่กับ ความผูกพันเหนียวแน่น อยู่กับสิ่งเก่าๆนะคะ คิดใหม่ทำไมอย่าขวางโลกนะคะ ความก้าวหน้าโอกาส จะมาถึงก็เริ่มต้นได้เลย นะคิดแล้วลงมือทำอย่าปล่อย วันเวลาให้เนิ่นนานนะคะไม่ว่าทั้งการ ที่ตนเองไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามนะ หยุดนิ่งไม่ไหวติงเลยนะ รักนี่ก็แอบรักเงียบๆปล่อยวันเวลาช้าเนิ่นนานเกินไปก็ไม่เกิดผลอะไรดีขึ้นนะคิดแล้วลงมือทำ อันนี้ก็ รัก ที่ ไปเกี่ยวข้องนี้ก็ ไปเกี่ยวข้องกับการเงินรายได้นะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นใครอีกฝ่ายหนึ่งก็เฉยนะเราเฉยจะไม่ให้เขาเฉยได้ไงนะ เขาก็ เฉยไม่เฉยเปล่านิ่งดูความเคลื่อนไหวของ คนมีประเด็นชาวราศีสิงห์ ไม่นิ่งเปล่าค่ะไม่ปล่อยเวลาให้ช้าเนิ่นนาน เขาก็เป็นคนรักทางไกลนะคะ เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งก็ทำมาค้าขายเป็นคนเก่งนะคะเฉลียวฉลาดค่ะ บริหารจัดการการงานเขาก็ยังมั่นคง กับคนมีประเด็นอยู่นะแต่เขาไม่ปล่อยให้เวลาเนิ่นนานแล้วก็ไปทำการค้า แต่ละวันที่ผ่านไปนี่เขาผจญภัยค่ะได้ เรียนรู้ทำการค้าใหม่ๆเป็นคนทันสมัยนะคะ ด้วยสติปัญญานะคะเป็นนักต่อสู้ฝ่าฟัน ทำการค้านี่ก็รุ่งเรืองเข้มแข็งค่ะเป็นบุคคลที่เข้มแข็งก็ได้ทำการค้ากับต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะอันนี้เขาก็ได้พบคู่แล้วเป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่ง เขาก็ดูชาว ราศีสิงห์จะทำยังไงกับปัญหาของตนเองนะ เขาเนี่ยสามารถ อย่าได้แคร์นะดำเนินชีวิตด้วย ความสุขสนุกสนานนะการผจญภัยที่เริ่มต้นของเขานี่ก็คือการค้าเป็นคนได้ทำงานที่รักนะ งานที่รักนี่ก็สนุกนะได้ใช้ ความ แรงบันดาลใจสร้างสรรค์ลงมือทำนะคะสมบูรณ์แล้วค่ะพอใจในสิ่งที่ได้แล้วเขานี่ก็ ห่างไกลจากชาว ราศีสิงห์คนมีประเด็นนะคะ ในรอบ30 ปีต่อมานะตั้งแต่5 ธันวาคม 63 ถึง 1 มีนาคม 66 นะเป็น คนขยันขันแข็งนะคะในการทำการค้ามีธุรกิจมั่นคงงานอสังหางานเกษตรกรรมดีมาก ก็เป็น ดาราศิลปินนะคะผู้ร่าเริงแจ่มใสการงานนี้ก็ เป็นเพศตรงข้าม อันนี้เขารู้แล้วนะคะ เขาได้เจอเนื้อคู่แล้วแต่เขาก็ดูท่าทีของชาว ราศีสิงห์ต่อไป คำแนะนำให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ อะไรใดๆก็รู้จักตัวตนของตนเองนะ เป็นตัวของตนเองเข้าไว้ค่ะ ทำอะไรก็ตรงไปตรงมาเปิดเผยนะคะอันนี้ ก็เป็นคนที่อยู่ในเขตคอมฟอร์ตโซนนะ ถึงเวลาแล้วที่จะแก้ไขปัญหาเก่าๆนะคะก็ จะได้แก้ไข นะอันนี้ก็มาเจอเนื้อคู่แต่ปางก่อนแล้วการหมุนเวียนมาเจอกัน ก็เผื่อใจเอาไว้เพราะว่าตนเองไม่ลงมือทำนะ ใครที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของตนเองก็คือตนเองนะ ไม่ใช่ใคร มีปัญหากับ ตนเองนะที่ทำอะไร ไม่จริงจังโชคดีมาเยือนแล้ว ก็ลงมือทำนะคะโอกาสนี้ก็ เผื่อใจเอาไว้นะคะเพราะว่าเป็นเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งปลูกอะไรก็ได้ผลลัพธ์เช่นนั้นนะคะ สิ้นสุดการรอคอยนะคะความมั่นคงการที่ได้พบคู่แล้วนะ วันที่7เดือน7นี้โอกาสที่จะให้ตนเองได้แก้ไข ในสถานการณ์ของ ครึ่งเดือนแรกมีนาคมนี้ก็มุ่งไปที่ธุรกิจการงานแบกหามไปนะคะ งานนี้ก็ได้ทำงานเก่าแก่ มันเพียรถือศีลปฏิบัติธรรม นะจะได้พ้นจากเจ้ากรรมนายเวร ตามติดทวงหนี้สินนะคะ นะเนี่ยแหละมีเจ้าหนี้ลูกหนี้นะ ไปเกี่ยวข้องกับ คนที่มี ฐานะนะ ไปเกี่ยวข้องกับ การเงินการลาภผลกับ คู่ครองคนรักคู่ค้านะ ยังมีปัญหาต้อง แก้ไขนะคะทำอะไรไม่ได้ ก็ช่วงนี้ก็เจ็บป่วยหนักนะ แต่หวังว่าจะได้ลุกขึ้นมาฟื้นคืนไข้หวังว่าจะได้รับการเยียวยาเอาใจใส่นี่ก็อยู่ที่ตนเองค่ะ เริ่มที่ตนเองนะคะแก้ไขปัญหาอุปสรรคนี้อันนี้มี กำลังใจที่ ยังไม่ฟื้นคืนไข้เลยนะคะ เป็นคนโดดเด่นดังนะคะอันนี้ก็มีปัญหา กับคนรักนะคะมีปัญหากับเพื่อนบ้านเพราะว่าตนเองก็ยังคงไม่เปิดเผยอยู่ในเขตคอมฟอร์ตโซนอยู่นะคะ สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้นั้นไม่ได้และสิ่งที่ปรารถนาจะได้แล้วก็ไม่ลงมือทำนั้นก็คือ ไป โทษผลบุญธรรมกรรมแต่งด้วยนะอยู่ภายใต้ ฟ้าลิขิตนะคะ ก็ แบ่งให้ครึ่งกับครึ่งนะ ว่า เกิดอะไรขึ้นอันนี้มีเจ้ากรรมนายเวรตามทวงหนี้สินนะคะนะรักที่ ซ่อนเร้นลึกลับนี่นะ ก็ยังต้อง แก้ไขกันอยู่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานคนรักที่อยู่ใกล้ชิดกันนะคะ สำหรับคนไกลเนี่ยไปเจอ คู่แท้เนี่ยเขาก็ รักอิสระนะยังใช้ชีวิตโสดอิสระด้วยความสุขนะเพราะว่าเขาพอใจ กับชีวิต ที่ได้รับผิดชอบกับการงานการค้านะอันนี้ในเรื่องคู่นี้ก็ ยังไม่เริ่มต้น ใดๆเลยนะยังห่างไกลจากเขานะ แก้ไขที่ชาวราศี สิงห์คนมีประเด็นนะมีปัญหาที่ตนเองยังคงวนเวียนและเวียนวน กับปัญหาเก่าๆนะอันนี้ ตนเองนะ มีปัญหาอุปสรรคปัญหาในเรื่องการที่จะพบกับความสุข ล้มแล้วต้องรีบลุกนะนี่ยังไม่ลุกขึ้นเลยนะคะ มีเจ้ากรรมนายเวรตามทวงหนี้สินค่ะ แล้วก็ ต้องเข้มแข็งนะคะ ยังมีเวลาเหลือที่จะลุกขึ้นมาฟื้นคืนไข้นะคะก็จะได้พบกับคู่แท้คนนี้นะคะรักแท้รออยู่ ยังมีเจ้ากรรมนายเวรตามทวงหนี้นะสถานะยังไม่เปิดเผยให้กับใครนะคะเพราะว่าตนเองนี่ยัง ขมขื่นกับความรักนะคะ ยังไม่สามารถ ที่จะ พ้นจากเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ Revelation การเกิดใหม่สิ้นสุดการรอคอยนะคะทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นเป็นผลบุญกรรมปางก่อนถึงปัจจุบันกรรมสั่งสมบารมีเข้าไว้นะคะปลูกอะไรก็ได้อย่างนั้น ปลุกวิญญาณให้ฟื้นคืนชีพนะคะได้เวลาลงมือทำได้แล้วแก้ไขปัญหาเก่าๆค่ะเปิดใจ อนาคตอันใกล้จะเป็นจริงเกิดแรงบันดาลใจด้วยปัญญาค่ะต้องมี ผลบุญทำกรรมแต่งลงมือทำนะคะ ไม่ลงมือทำก็ไม่เกิดผลลัพธ์อะไรนะคะ Inspiration สร้างแรงบันดาลใจด้วยความงดงามที่มีอยู่รอบตัว ความคิดใหม่ๆ สร้างสรรค์กิจวัตรประจำวันกับชีวิตเรียบง่าย สถานที่มีพลังก็คือธรรมชาติ ปรารถนาจินตนาการก็ไปที่สวน สถานที่สงบจดจ่ออยู่กับสายลมแสงแดดต้นไม้ ดอกไม้ สัตว์เลี้ยงแสนรัก สัมผัสได้ถึงเสียงสีสันสดใส ติดปีกโบยบินค่ะ อันนี้ไม่สดใสเลยค่ะ เพราะว่า ปล่อยให้วันเวลา ช้าเนิ่นนานนะ รอแต่จังหวะมันไม่ใช่ค่ะ มันคือการคิดแล้วลงมือทำนะ อันนี้ อยู่ในเขต comfort zone ก็ ลองคิดนอกกรอบ เข้าใจกรอบแล้วก็จะแก้ไขออกมานอกกรอบได้นะ Release ปล่อยวางอโหสิกรรมเริ่มที่ตนกับความคิดลบ เพื่อให้ชีวิตก้าวหน้าต้องปล่อยวางความคิดเก่าๆ ความรู้สึกสถานภาพที่ไม่มีประโยชน์กับพลังงาน คิดถึงพุ่มดอกไม้งามปล่อยให้มันเบ่งบาน และ มองเห็นภาพชัดเจนข้างหน้า และให้ความสำคัญนะด้วยการปล่อยวาง ความเจ็บปวด ความทรงจำเก่าๆที่เป็นบาดแผลนั้น ปล่อยวางค่ะ นะอโหสิกรรมเริ่มที่ตนเองนะคะ นะแก้ไขที่ตนเองค่ะ ไม่มีใครทำร้ายใครนอกจากตนเองนะเนี่ย ให้กำลังใจค่ะ ขออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ ล้มและลุกขึ้นสู้ใหม่ค่ะ